เจ้าค่ะ
ทุกข์ไหม มันทุกข์ไหม อกหักแล้วมันทุกข์ไหม
ทุกข์เจ้าค่ะ
เออมันมันทุกข์เพราะมันรักไงลูก ที่มันอกหักเพราะมันทุกข์นั่นแหละ คือไม่อย่ารักที่อย่าไปอย่าไปนั่นแสดงว่าความรักมันเป็นความทุกข์ก็อย่าไปรัก ไม่เอาแล้วอย่าไปสนใจใส่ใจ รักคนที่เขารักเราดีกว่าชีวาสุขแสน เข้าใจไหมมันดีแล้วอุ้ยหนูมีภาระเหรอลูกมันจะไม่ต้องมีภาระ เออเข้าใจไหมมันดีแล้ว เออ ทำไมจะต้องมันทุกข์นั่นน่ะแสดงว่าความรักมันเป็นความทุกข์ กดโทรศัพท์รับช้าก็ยังน้อยใจไม่ใช่เหรอ เออ เขาไม่อ่านไลน์ก็ทุกข์ เขาไม่ตอบอ่านแล้วไม่ตอบก็ทุกข์อุ้ยมันไม่ใช่ความสุขนะลูกเอ้ยความรักกันนะพวกเรารักไม่เป็นนั่นแหละนะรักเป็นไม่เป็นก็ทุกข์หมด นะ ถ้าทำหน้าที่ของตัวเองนะดีแล้วเนี่ยนะ ความรักบุญบารมีมันเกิดขึ้นเองนะรักแบบแบบแบบ อ่าให้กันน่ะนะ เออรักแบบให้กันน่ะนะอันนี้เราหลงนะไม่ใช่เป็นความรักที่หลงมันจะไปเป็นทุกข์ลูกนะ ดีแล้วมันทุกข์เพราะรักนั่นแหละมันถึงทุกข์ นี่ผลของมันนั่นเนี่ยนะผลของมันคือที่รักที่ผ่านมามันทุกข์แล้วแต่เรามองไม่เห็นเฉยๆ